สวัสดีครับ พบกับผมหนุ่มน้อยคนอุดรคือเก่าเนาะ หน้ามนๆ หุ่นกลมๆ วันนี้ก็สิพามาเบิ่งไม้วางข้อเนาะ ประมาณใช้เวลาการที่เขาเจริญเติบโตมา 6 เดือน 5 เดือน เกือบ 6 เดือนเนาะ ก็สิบ่ถือว่าโดนเนาะสำหรับการรอคอย แล้วก็สายลุ้น นี่ก็สิได้มาประมาณนี่ ได้หลายข้อแล้วเนาะ งาม นี่ domesticum เนาะ นี่ถืกข้อด่าง ด่างงามแฮง นี่ที่ประมาณนี้ นี่ก็สิ เฮาก็สิรอรากเนาะ นี่ถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็สิมาเป็นหลัก เป็นแม่พันธุ์หลักเนาะ ทางสวนเฮาก็สิบ่ทันได้เปิดขาย เปิดขายเนาะ เฮาก็สิเปิด ยังบ่ทันได้เปิดขายเนาะ ตอนนี้ทางสวนเฮาก็ขยายพันธุ์ไว้อยู่ ถ้าสวนเฮาส่วนหลายจะตัดเป็นข้อๆ เนาะ เป็นวางข้อ ถ้าอยู่ไทยเฮา เขาก็สิตัดยอดสองยอดสามยอดไป แต่สวนเฮาก็สิเฮ็ดประมาณนี้เนาะ ไม้ตัดข้อหนึ่งข้อหนึ่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้เน้นจำนวนเนาะ ให้เถ้าแก่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง สวยๆ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะ นี่เป็นใบเก่าเขาตอนตัดข้อ ใช้เวลาบ่โดนเนาะ นี่เป็นไม้วางข้อ ประมาณนี้ ถืกข้อด่างก็สิด่างงามงาม คันข้อใดมันบ่แข็งแรงมันก็สิเจริญเติบโตช้าแน่ ช้า นี่ก็สิช้า เผลอๆ ห่าเทื่อใบสิโทรม สิร่วงโรยเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้ นี่ก็สิประมาณ 6 เดือนเนาะ กำลังเจริญเติบโต ดินที่ใช้ก็สิใช้เป็นเพอร์ไลต์พีทมอสเนาะ เพอร์ไลต์หลายๆ ให้ดินโปร่งๆ ประมาณนี้ ระบบรากดี รดน้ำก็ให้รดเทื่อเดียวชุ่มๆ ชุ่มฉ่ำ นี่ ตัวนี้ก็สิงาม ชมพู ประมาณนี้เนาะ ไม้วางข้อของสวนเรา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งส่วนต่างๆ เนาะ ตัวนี้ถืกข้อ ด่างแฮง นี่สิรอราก นี่รากเขากำลังมาแล้วเนาะ นี่ ถ้าเฮ็ดแบบนี้มันก็สิมีผลดี เพราะว่าเราก็สิได้ตัด ตัดแล้วก็เอาปูนแดงทาเนาะ กันเน่ากันเสียเขา แล้วก็สามารถปลูกลงดินได้เลย การตัดข้อ ตัดชำของไอ้ตัวนี้ ไอ้ domesticum กับ Strawberry Shake ก็สิเฮ็ดแบบคล้ายๆ กันเนาะ สิเฮ็ดแบบตัดข้อ ตัด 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 แล้วก็มาพักไว้ แล้วก็คันบ้านเราก็สิเอาปูนแดงมาทา อยู่นี่บ่มีปูนแดง เถ้าแก่ก็สิมียาตัวใด ไอ้ตัวหนึ่งมาให้ทาเนาะ ทาแทนกันได้ สิทาไว้ ทาให้มันแห้ง มันกล้าม แล้วก็เอามาห่อสแฟกนัมมอส ห่อสแฟกนัมมอส แล้วก็เอาเข้าห้องอบเนาะ นี่ เข้าห้องอบประมาณ อย่างช้าก็เดือนหนึ่ง อย่างไวๆ ก็ 20 มื้อเนาะ ข้อใดแข็งแรงก็สิมาไว ส่วนข้อใดบ่แข็งแรงก็สิช้าแหน่ ประมาณเดือนกว่าๆ แต่ว่าหลักๆ น่ะเดือนหนึ่ง เห็นยอดเห็นรากแท้เนาะ สิประมาณนี้ ที่ตัด เราสิตัดเล่นเป็นข้อ ข้อ แล้วเราสิปูนป้าย นี่ ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ก็บ่ทันได้มีหยังหลายเนาะ มาให้ชมผลงานเนาะ ตัดชำกับพี่หนุ่มเพิ่นเนาะ เพิ่นพาเฮ็ด เรียนรู้วิชาไปนำเพิ่น นี่ก็เป็นไม้วางข้อคือกันเนาะ นี่ งามเนาะ ผมกะบ่มีหยังหลายเนาะ มื้อนี้ ฝากคลิปน้อยๆ ของคนน้อยๆ แหน่จักหน่อยเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ คอมเมนต์ ติชมได้เนาะครับเนาะ เพราะว่ามือใหม่หัดเฮ็ด ก็สิเว้าบ่ทันได้เก่งปานใดดอก เฮ็ดคลิปก็บ่ทันได้สวยคือเพิ่นเนาะ ขอฝากเนื้อฝากตัว มีหยังติชมบอกได้เนาะ ยินดีน้อมรับเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ